อยากเล่าให้ฝรั่งฟังอะค่ะว่าตอนนั้นน่ะไปทำอย่างนั้นอย่างนี้มาใช้ประโยคไหนไหนคะครู วันนี้นะคะมีวิธีที่ง่ายที่สุดในการเล่าเรื่องค่ะ เป็นการเล่าในชีวิตจริงนะคะ สามารถเอาไปใช้ได้เลยสื่อสารได้เลยค่ะ ตั้งใจฟัง ตั้งใจอ่าน ตั้งใจพูดพร้อมกันนะคะ พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วไปกันค่ะ เวลาที่เราจะเล่าเรื่องตอนนั้นนะคะ ง่ายที่สุดคือเลือกใช้กริยาช่องสองค่ะ ช่องสองมันคือช่องไหนคะครู ช่องสองนะคะก็คือ past tense ที่เรารู้จักกัน แต่ไม่จำเป็นขนาดนั้นจะต้องรู้ชื่อมันค่ะ เราจะต้องรู้ว่ามันคือ verb ประมาณไหน มันคือ verb ประมาณเนี้ยค่ะ เติม ed ข้างหลังนะคะ หรือบางทีมันอาจจะเปลี่ยนรูป วันนี้มีตัวอย่างมาให้ดูหลาย ๆ แบบด้วยกันนะคะ มาดูอันแรกกันเลยค่ะ I traveled to Japan three years ago. ฉันไปญี่ปุ่นเมื่อ สาม ปีที่แล้ว ปีนี้ไปไม่ได้ ปีที่แล้วก็ไปไม่ได้โควิดนะคะ แต่ สาม ปีที่แล้วฉันไปมาค่ะ อยากจะเล่าแบบนี้นะคะ พูดเลยค่ะว่า I traveled to Japan three years ago. I traveled to Japan three years ago. เวลาที่ copy นะคะ กรุณาดูปากพลอยนะคะ แล้ว copy ให้เหมือนที่สุด เหมือนพลอยร้องหนึ่งเพลงนะคะ คุณต้องร้องหนึ่งเพลงเหมือนกัน โอเคไหม ดังนั้น I travel traveled หรือดึนะคะ traveled to Japan Japan three years ago three years ยามีนิดนึงแล้วก็ ago เชื่อมกันไปเลยเป็น three years ago. I traveled to Japan three years ago. I traveled to Japan three years ago. ใครแบบว่าไม่ค่อยได้ยินนะ ให้หลับตาแล้วพูดตามนะคะ เมื่อคุณหลับตาหูคุณจะได้ยินมากขึ้นค่ะ ต่อไปค่ะ อยากเล่าให้เพื่อนฟังอะค่ะ ที่เหลือกำมองตะเลวูวันนี้เขาบอกว่าตอนเด็กๆก็เคยเรียนฝรั่งเศสมา อืม พูดยังไงดีคะ นี่ค่ะ I studied French when I was a child. I studied French when I was a child. อ่าคำว่า studied นะคะ อ่านว่า studied ได้เลย I studied French. French ก็คือภาษาฝรั่งเศส ภาษาคือ French ประเทศคือ France. I studied French when I was a child. คำว่า when แปลว่าเมื่อนะคะ When I was a child เป็นวลีนะคะ แปลว่าตอนฉันเป็นเด็ก ถ้าอยากพูดคำว่าตอนฉันเป็นเด็กได้ก็ when I was a child. When I was a child อ่า was ก็เป็นกริยาช่องสองเช่นกันค่ะ When I เชื่อมเสียงเป็น when I when I when I มาจากไหนคะครู When นอนหนูใช่ไหม ไปเชื่อม I เป็น when I was มีไปเชื่อมกับ a เป็น was a when I was a child. When I was a child ใช่อีกทีสิคะครู child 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 ฝรั่งได้ยัง ได้แล้วไปต่อค่ะ อยากเล่าให้หลานฝรั่งฟังอะว่าสมัยฉันอะตอนที่ฉันแบบใช้มือถือบอกเลยนะ เราต้องจ่ายเงินเยอะมากกว่าตอนนี้เยอะเลย พูดไงดี อืม ประโยคนี้ค่ะ People paid much more to make cell phone calls in the past. People paid pay นะคะ เป็นกริยาช่องสองนะคะของคำว่า pay pay เพศเพศเคยท่องไหมคะ <laughs> ลืมมันไปนะคะ paid เนี่ยคือหนึ่งหน่วย แปลว่าแบบจ่าย เวลาที่คุณจ่ายคุณมักจะจ่ายไปแล้วเนาะ paid people paid much more much more ก็คือมากอย่างมากนะคะ to make cell phone call ก็คือการโทรศัพท์นะ in the past ในอดีต ถ้าคุณกำลังตามหาคำว่าในอดีตนะคะ ที่นี่คือ in the past in the past in the past อ่ะ in the past People paid much more to make cell phone calls. People people เป็น people อ่ะเพลงนี้ชื่อเพลง people อ่ะร้อง people เหมือนกัน people people paid much more paid much more to make cell phone calls to make cell phone calls in the past in the past มี st นะคะ st ก็คือ st ค่ะ <laughs> in the past เนี่ยใครที่จ่ายอะไรนะคะมากมายนะในอดีตอย่างเงี้ยเราจ่ายค่าเดินทางค่านู่นค่านี่กันเล่าแบบนี้ได้นะคะ ผู้หญิงในยุคเรานะคะ เราจ่ายเงินกันเยอะมากเลยนะ เวลาที่จะเดินทางไปที่หนึ่งสู่ที่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวนี้มีรถไฟเร็วปุ๊บไปทีเดียว เมื่อก่อนนะจ่ายเงินเยอะกันมากเลย We paid much more to travel from one place to another อ่าแบบนี้ค่ะ โอเค ต่อไปค่ะ อยากเล่าว่าฉันกินส้มตำนะคะ ส้มตำหรือตำส้ม ส้มตำนะคะ เมื่อเช้านี้ พูดไงดี I had papaya salad this morning. I had papaya salad this morning. อยากจะเล่าว่าแบบร้านข้างบ้านอร่อยมากเลยแกไปกินมา นี่แบบนี้ค่ะ I had คำว่า had นะคะ คือ have had had เคยท่องไหมคะคำว่า have เนาะ ปกติมันไม่ได้มีแค่ความหมายเดียวนะคะ มันมี หนึ่งร้อย ความหมายนะคะในหนึ่งในนั้นมันแปลว่ากินค่ะ I had papaya salad this morning. ตอนเช้านี่กินอะไรคะ อ่า ลองเล่าให้ฟังสิคะ ถ้าใครอยากลองค่ะก็พิมพ์ประโยคที่คุณอยากทดสอบอยากฝึกแต่งใต้โพสต์นี้ได้เลยนะ I had papaya salad this morning. What did you have? What did you have for breakfast? What did you have for breakfast? Well, I had papaya salad this morning. I had papaya salad for breakfast. ฉันกินส้มตำเป็นข้าวเช้าค่ะ อืม อร่อยจริงเลย ต่อไปค่ะ ฝนหยุดไปเมื่อชั่วโมงที่ผ่านมา ฝนหยุดไปเมื่อชั่วโมงที่ผ่านมา คืออยากจะเล่าว่าเนี่ยฝนหยุดแล้วเนี่ยแก พูดยังไงดี The rain stopped an hour ago. The rain stopped. Stop เป็ดไหมคะ ไม่เป็ดนะคะ ไม่ต้องเติมเป็ดให้นะคะ Stop stopped stopped. The rain stopped an hour ago. An hour ago มันเหมือนคนละคำเลยเนาะ ฟังดีๆนะ and มีเสียงเนไปเชื่อมกับ hour เป็น an hour คำว่า hour ไม่ได้อ่านว่า hour แบบที่เราเห็น เขาอ่านว่า hour เสียงออ่างนะคะ เสียง h ไม่ออกนะคะ ดังนั้น an กับ hour นะมันจะเชื่อมกันเป็น an hour an hour hour มี er นิดนึงใช่ไหมไปเชื่อมกับ ago เป็น an hour ago an hour ago อ่ะพูดตามค่ะ an hour ago an hour ago ถ้าใครชอบการเชื่อมเสียงแบบนี้นะคะพลอยมีทฤษฎีเจ๋งๆ เรื่องของการออกเสียงการเชื่อมเสียงอยู่ใน Magic Talk Audio นะคะ ถ้าใครได้ไปคือคุ้มมากค่ะ โอเค The rain stopped an hour ago. The rain stopped an hour ago. อ่า ได้แล้วนะคะ ได้แล้วไปต่อกันค่ะ พวกเราทานข้าวเย็นกับลูกค้าคนสำคัญอาทิตย์ที่แล้ว พวกเราทานข้าวเย็นกับลูกค้าคนสำคัญ ลูกค้าผู้มีอิทธิพลอ่าอาจจะเป็นคนดังอาจจะเป็นคนมีอิทธิพลในท้องถิ่นอย่างเงี้ยฮะพูดอย่างนี้ได้เลยค่ะ We had dinner with our big wig client last week. We had dinner with our big wig client last week. คำว่า big wig แปลว่าอะไรคะอ่าไม่บอกลองดูคำแปลค่ะ We had dinner with our big wig client last week. We had dinner คำว่ากินข้าวเช้าข้าวกลางวันข้าวเย็นนะคะ ใช้กับ have ได้เลย have breakfast, have lunch, have dinner แน่นอนเล่าเป็นอดีตเล่าเป็นแบบตอนนั้นก็ we had dinner with our big wig client last week. สมมติว่าเห็นประโยคนี้เราอยากพูดได้ เออทำไงดี ลิงก์นะคะ ลิงก์ประโยคนี้ให้มันเกี่ยวกับตัวเอง อย่างเช่น ไม่ we อ่ะก็คือฉันนี่แหละ ฉันไปกินข้าวกับเพื่อนฉันมาอาทิตย์ที่แล้วอ่ะจาก we พวกเราก็เปลี่ยนเป็น I ค่ะฉัน I had dinner with our big wig client ไหมไม่ ก็เปลี่ยนเป็นเพื่อนของฉัน my friend ค่ะ ทีนี้ทุกอย่างก็เหมือนเดิมอ่ะลองพูดอีกทีเป็น I had dinner with my friend last week. I had dinner with my friend last week. ถ้าสมมติว่าอยากจะเล่าว่าไปกินกับพ่อแม่มา I had dinner with my parents last week. I had dinner with my parents last week. สมมติว่าไปกินข้าวกับแมวมาค่ะ I had dinner with my cat last week. I had dinner with my cat last week. คือตอนแรกคุณต้องเล็งก่อนว่าชอบประโยคนี้ ถ้าชอบก็ copy พอตอน copy นะคะ ก็ study ด้วย study คือแบบมันคือคำอะไร เอาไปเปลี่ยนคำได้ยังไงบ้าง เอาไปพูดยังไงให้มันเกี่ยวกับฉัน ฉันจะได้ใช้ตอนไหน อ่ะแบบนี้นะ จะได้เรียนไปด้วยสื่อสารได้ด้วยนะคะ โอเคไหมอ่ะ อ่านด้วยกันอีกทีค่ะ We had dinner with our big wig client last week. เร็วค่ะครู มันเร็วไปค่ะ อ่ะจุกรูก่อนนะคะ พร้อมกันช้าๆ We had dinner with our big wig client last week. Client, client, client. We had dinner with our big wig client last week. อ่า last week ด้วยนะ ต่อไปค่ะ เมื่อคืนน้องชายของฉันกลับบ้านดึกมาก อยากเล่าให้เพื่อนฟังอ่ะแกนางไปไหนมา อยากรู้อ่ะ My brother came home very late last night. My brother came home very late last night. กลับบ้าน ถ้าใครอยากรู้คำว่ากลับบ้านคือ come home แน่นอนว่าเล่าเป็นแบบว่าตอนนั้นก็ came home came home มันคือเสียงนะคะ ลองจับดีๆ เวลาที่เราอ่ะต้องการเล่าว่ากลับบ้าน อ่า ตอนนั้นก็ came ทันที ต้องมีเสียงว่า came ขึ้นมานะคะ โอเคไหม came um, my brother came home very late last night. ถ้าฉันล่ะ ฉันกลับบ้านดึกเมื่อวานนี้ I came home very late last night. I came home very late last night. Roommate ของเราค่ะ เมื่อวานกลับดึก แล้วก็บอก you came home very late last night. You came home very late last night. อ่า ใครกลับบ้านดึกบ้าง แมวไหมคะ แมวไหม ลองพูดกับแมวดู You came home very late last night. ไปไหนมา อืม พูดได้นะ ฝึกได้ค่ะ ต่อไปค่ะ ฉันไม่ได้ไปเรียนคลาสออนไลน์เมื่อวาน เวลาที่เราแบบว่าพลาด อ่า หรือว่าแบบขาดอะไรนะคะ ใช้คำว่า missed missed อ่า มัน miss แปลว่าคิดถึงไม่ใช่เหรอคะครู ใช่ค่ะ miss ก็มีหลายความหมายเช่นกันนะคะ <laughs> เหมือนกับว่า have อ่ะ คือในบางบริบท I miss you อ่า คือฉันคิดถึงเธอ แต่ในบางบริบทมันจะแปลว่า ฉันแบบว่าขาดเรียนเนี่ย อย่างเงี้ยเป็นต้น I missed my online class yesterday. I missed my online class yesterday. ทุกเสียงไม่มีความดังเบานะคะคำว่า online ก็ online คำว่า yesterday ก็ yesterday ไม่ใช่ yesterday online อ่ะ อันนี้คือเสียงเดิมเพลงเดิมเพลงไทยเดิม ดังนั้นลองเปลี่ยนเพลงใหม่ค่ะ เพลงฝรั่งค่ะ ลองด้วยกันค่ะ I missed my online class yesterday.
I missed my online class yesterday. Yesterday เตอร์ก็เตอร์นะคะ เสียง R ก็ออกให้ชัดๆ ไม่ต้องเกรงใจเพื่อนบ้านนะคะ โอเคนะคำว่า miss นะคะ นอกจากจะแปลว่าขาดเรียนนะคะ ยังสามารถบอกได้ว่าตกรถได้ด้วยนะคะ เมื่อวานนะจะไป บี ที เอส นะคะ ไปไม่ทันค่ะ คือล้มอยู่หน้าบันไดค่ะ I missed the SkyTrain yesterday. I missed the SkyTrain yesterday. ถ้าอยากจะเล่าให้แบบเร้าใจอีกนิดนึงก็คือ อันนั้นเที่ยงคืนพอดีนะคะ แล้วนั้นเป็นขบวนสุดท้ายค่ะ I missed the last SkyTrain yesterday. I missed the last SkyTrain yesterday. อืม เป็นภาพที่น่าสงสารมาก ๆ เลยค่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนก็ได้เรียนการใช้คำศัพท์เนาะ การเรียนการใช้ประโยคนะคะ การเรียนการสื่อสาร ง่ายที่สุดวิธีการสื่อสารก็คือเราดูว่าเขาใช้ยังไง พอเรียนรู้นิดนึงว่ามันคือคำอะไร เราจะแบบใช้ประมาณไหนได้อีก มันจะเกี่ยวกับเราได้ยังไงนะคะ อย่างเงี้ยจะทำให้สื่อสารได้ค่ะ และใครนะคะที่อยากต่อยอดการสื่อสาร ไม่ได้ไปทางไหนคะครู อยากได้แบบคนนำทาง อยากได้ไกด์แนะนำมาค่ะ บอกว่า อ่ะ เรียนนี้ก่อนนะคะ เข้าใจอันนี้ก่อนนะคะ เริ่มอย่างนี้นะคะ และอยากมีพื้นที่ฝึกแบบว่าคุณลองผิดได้ ไม่มีใครด่านะคะ ก็สามารถมาจอยกันได้นะคะในคอร์ส Basic English ค่ะ คอร์สนี้นะคะ เน้นความเข้าใจในการเรียน เรียนเสร็จปุ๊บจะสามารถสื่อสารได้นะคะ คือจากไม่รู้จะเรียงประโยคอะไรยังไงดีก่อนหน้าหลังนะคะพอจะสอนอย่างง่ายๆละเอียดนะคะ ไม่เน้นไวยากรณ์ เน้นการสื่อสารและการฝึกค่ะ คอร์สนี้เป็นคอร์สฝึกนะคะ เราจะได้ฝึกสนุกๆด้วยกันนะคะ ในคอร์สคุณจะได้ส่งการบ้าน ส่งเสียงนะคะ ส่งวิดีโอมาให้พลอยได้ช่วยดูนะคะ ช่วยปรับช่วยแก้นะคะให้คุณได้เก่งขึ้นในทักษะนี้ค่ะ ใครสนใจนะคะ ก็สามารถแอดไปได้ที่ ไลน์ แอด at englishsmile อ่า ตอนนี้มีราคาเป็นโปรโมชั่นอยู่นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องของการเล่าตอนนั้น พอจะมีไอเดียไหมคะ ง่ายที่สุดไม่ต้องคิดถึง verb อะไรเยอะแยะนะคะ verb ช่อง สอง ค่ะ คิดไปเลยค่ะ ใครทำอะไร ไอ้ตรงทำอะไร แล้วก็เอาช่อง สอง ที่เราเคยเรียนนะคะวางเข้าไปค่ะ อ่านด้วยกันอีกรอบนะคะ เป็นการทบทวนนะคะกรูแล้วออกเสียงตามพลอยได้เลยค่ะ เอาให้เหมือนที่สุด พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วทบทวนกันค่ะ I traveled to Japan three years ago. I've traveled to Japan three years ago. I studied French when I was a child. I studied French when I was a child. People paid much more to make cell phone calls in the past. People paid much more to make cell phone calls in the past. I had papaya salad this morning. I had papaya salad this morning. The rain stopped an hour ago. The rain stopped an hour ago. An hour ago. An hour ago. Yeah, yeah. We had dinner with our big wig client last week. We had dinner with our big wig client last week. My brother came home very late last night. My brother came home very late last night. I missed my online class yesterday. I missed my online class yesterday. จุกรูจบกันไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจ และถ้าคอนเทนต์นี้ทำให้คุณเข้าใจเรื่องการเล่าเรื่องตอนนั้น เล่าเรื่องในอดีตมากขึ้นนะคะพิมพ์คำว่า like มาได้เลยใต้โพสต์นี้นะคะ จะได้รู้ว่า โอเคคุณ get แล้วจะเอามาฝากอีกเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะ และขอให้คุณมีวันที่ดีและสดใส English Smile สวัสดีค่ะ เออเบอร์ หรือว่าอยากจะแบบเล่าอะค่ะ เป็นผู้หญิงยุค thirty ยุค thirty คือยุคไหนวะ <laughs> ยุคไหนวะ child ฝรั่งอ่ะหรือว่า